สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งจัดประกวดระเบียบแถวระดับจังหวัด เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายประธานหาดยาว รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งโดยได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นประธานในการจัดประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระดับจังหวัด ณ สนามกีฬาโรงเรียนบ้านสามแยกวังชมพู อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ในการประกวดดังกล่าวมีการแต่งตั้งคณะกรรมการตัดสินการประกวดจากบุคลากรสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาต่างๆทุกเขต ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์และยุติธรรมแก่ทุกฝ่าย และให้ได้กองลูกเสือเนตรนารีที่มีความสามารถจากโรงเรียนที่เข้าประกวดอย่างแท้จริง ผลการประกวดปรากฏว่าคณะเนตรนารีจากโรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเข้าร่วมการประกวดในระดับชาติต่อไป